สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชล ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ที่บ้านกุหลาบแดงนะคะ กุหลาบแดงก็อยู่แบบง่าย ๆนะคะ พอเพียง นี่ค่ะ ก็เลย ปลูก บอนสีเอาไว้นะคะ แต่ว่าเขาสวยมากๆนะคะ เนี่ยพุ่มใหญ่โตมากๆเลยนะคะ พุ่มใหญ่ใบดกแบบนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ คลิปนี้กุหลาบแดงไม่ได้ทำคลิป บอกสูตรบำรุงนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ กุหลาบแดงจะใช้สูตรบำรุง ตัวที่ ใช้บ่อยที่สุดก็คลิปที่ถัดไปนะคะ เพื่อนเข้าไปดูได้เลยนะคะ และเนี่ยค่ะเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะนี่ค่ะ และอันนี้เพิ่งปลูกนะคะ ก็โตเร็วมากๆ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้กุหลาบแดงเพิ่งแยกนะคะ เพิ่งแยกแล้ว แยกได้หลายกระถางอยู่นะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหน้านะคะเพื่อนส่วนต้นนี้นะคะ ก็ปลูกเอาไว้สวยดีนะคะ แล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ บอนสีที่บ้านกุหลาบแดงนะคะ นี่ หลังจากที่ทิ้งไปหลายวันนะคะ กลับมาเนี่ยรดน้ำแล้วก็ตอนก่อนไปก็ทำสูตรบำรุงนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ แต่ละกอนะคะนี่ ต้นนี้นะคะ ก็ใหญ่โตเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยใบดกเหมือนเดิมนะคะ ดกมาก แล้วก็พุ่มโตมากๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ให้ชมแบบนี้กันก่อนนะคะ นี่ใบดกแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ตามด้วยอโกลิมานะคะ นี่อโกลิมาช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สวยนะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะ บอนสีที่กุหลาบแดงปลูกเอาไว้ช่วงนี้นะคะ เนี่ย ต้นนี้นะคะเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ นี่ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปลูกเอาไว้นะคะ ความชื่นชอบแต่ละคนนะคะ บอนสีขาดน้ำหลายวันนะคะ ช่วงนี้ตรงนี้นะคะ แดดออกจัดเขาเลยไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แล้วนะคะ นี่ค่ะโป๊ยเซียนนะคะ ถ้าใครชอบต้นไม้อยู่นะคะ โป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะ ดอกดกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกดกเยอะมากๆ ทุกคนอยากรู้ก็เข้าไปชมคลิปก่อนๆได้เลยนะคะ ใช้แร่ธาตุปรับสภาพดิน แล้วก็ใช้สูตรบำรุงผสมกันนะคะ เขาก็จะออกดอกเยอะนะคะ แต่บางทีออกเยอะไปนะคะ หนอนก็ทำงานนะคะ หนอนเยอะเหมือนกันนะคะ ดูต้นนี้นะคะ นี่ ดอกเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เยอะมากๆเลยดอกนะคะ เป็นพวงเลยค่ะ แล้วก็ต้นไม้แฝนนะคะ ปลูกเอาไว้กรองความร้อนกรองแสงนะคะ เขาก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพรมญี่ปุ่นนะคะ ห้อยเอาไว้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จำชื่อไม่ได้นะคะเกล็ดปลาช่อนหรืออะไรนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ เนี่ยค่ะเขาก็จะห้อยยาวแบบนี้นะคะ ก็กลายเป็นแบบ ร่มรื่นนะคะ กรองความร้อนได้ดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ส่วนต้นนั้นนะคะ ก็จะเป็น อะไรนะคะจำชื่อไม่ได้นะคะ มงคลนะนี่แหละค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ กรองแสงได้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไอเดีย <laughs> กุหลาบแดงก็ปลูกไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอาไม้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปแบบบอกสูตรนะคะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆชม ไอเดียไม้แขวนประดับนะคะ ก็ปลูกเอาไว้นะคะ เนี่ย ก็ปลูกเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ พุ่มสวยมากๆเลยนะคะนี่ นะคะ นี่ค่ะ ความชอบนะคะ นะคะปลูกเอาไว้นะคะ ตลอดแนวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ ใครที่ชอบไม้แขวนนะคะ ก็ปลูกไว้ กรองความร้อนได้ดีมากๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็ปลูกไว้แล้วก็หันหน้าผิดนะคะ เขาก็เลยแบบ พวงใหญ่มากนะคะ แล้วสีก็จะสวยนะคะ สีสวยมาก เนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบก็เนี่ยค่ะทำตามได้นะคะ ปลูกง่ายค่ะตัวนี้นะคะเขาเรียกเกล็ดปลาช่อนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะเพื่อน ปลูกเอาไว้เยอะๆนะคะ จะได้แบบ ดูแล้วสดชื่นนะคะ ช่วงอากาศร้อนนี่ฟอกอากาศได้ดีมากๆค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ สีก็จะสวยมากๆนะคะ นี่ ใบก็จะเป็นพวงแบบนี้แหละค่ะ สวยนะคะ คือแบบร่มรื่นละค่ะ บอกได้เลยว่าร่มรื่นมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพวงแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะ จะนำไอเดียแล้วก็เคล็ดลับการดูแลต้นไม้มาฝากกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ